สวัสดีครับท่านผู้ชม ของผมอาจารย์กิติแอสโตร อาจารย์ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ และอาจารย์ประจำสมาคมโหราศาสตร์ไทยสากลงามวงวาน ของครับวันนี้นะครับข้าพเจ้าจะมาแนะนำตัวว่า ข้าพเจ้านี้เป็นหมอดูมาสิบกว่าปีนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ ผู้ที่มาดูดวงแล้วเนี่ย รู้ปัญหาต่างๆแล้วก็จะมีคำถามว่าจะให้แก้อย่างไร นะจะช่วยเหลืออย่างไร ของผมก็เลย ทำดวงวิทยาสงครามขึ้นมานะฮะเพื่อแก้ปัญหาให้กับ คนที่จะมาดูดวงนะฮะดวงวิทยาสงครามเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่โบราณกาลสำหรับ คู่บ้านคู่เมืองนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเรามีการรบทัพจับศึกกับพม่าแล้วเราก็จะแพ้แล้วเราก็จะสูญเสียเหล่าในทัพในกองไป ดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ สมัยกรุงศรีอยุธยามาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมีการทำดวงวิทยาสงครามขึ้นมาปั๊บประเทศชาติของเราเนี่ยก็จะไม่แพ้สงครามอีกเลย นะแล้วก็ดวงวิทยาสงครามเนี่ยก็จะประทับอยู่บน ยอดนะครับของเสาหลักเมืองด้วยนะดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่คนที่อยากที่จะมีชีวิตที่ดีแล้วก็อยากจะอยู่อย่างสุขสบายเนี่ยก็จะไปไหว้วัดพระแก้วไหว้ไหว้ศาลหลักเมืองอะไรพวกนี้นะครับว่าดวงเมืองของประเทศไทยเนี่ยและตั้งแต่ทำดวงที่สงครามมาก็จะไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอีกเลย นะ ปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีปัญหาก็อยากที่จะเสริมดวงชะตานะฮะต่ออายุสืบชะตาแก้ไขดวงชะตา ก็ไม่รู้จะทำ วิธีใดก็ผมขอแนะนำให้ทำดวงพิชัยสงครามเพราะดวงพิชัยสงครามที่ผมสอนในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็นำมาทำเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ที่มาดูดวงชะตาหรือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับก็จะมีดวงพิชัยสงคราม อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับว่าดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะมีดวงตรงกลางดวงตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นดวงกำเนิดของผู้ที่มาผูกดวงชะตา ส่วนดวงซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นดวงแก้ก็คือดวงมหาจักรแล้วก็ดวงตรีโลกศาสตร์นะครับเป็นดวงแก้เป็นดวงเสริมนะครับด้วยการที่ว่าเราจะ ถอดดาวล้างดวงแล้วก็เปลี่ยนดวงชะตาของผู้ที่กำลังมีปัญหานั่นน่ะเพื่อขอดาวที่ดีเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับนั้นแล้วดวงพิชัยสงครามเนี่ยนอกจากที่จะถอดดาวล้างดวงและเสริมดวงชะตาให้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะมียันนะฮะมียันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับก็คือ ยันอันนี้นะครับ เป็นยันชินบัญชร แล้วก็ ข้างในเนี่ยจะเป็นกระทู้เจ็ดแบบ แล้วตรงกลางเนี่ยที่ล้อมรอบดวงชะตาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอิติปิโสรัตนมาลาย่างตามม้าห้าสิบหกตานะครับอย่างข้างหลังอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ ที่จะมียันพระศรีวลีสำหรับคนต้องการค้าขายหรือจะมียันดวงพุทธเจ้าสำหรับคุ้มครองดวงชะตาก็แล้วแต่ที่บางคนก็เอายันห้าแถวบางคนก็จะเอายัน กลับร้ายเป็นดีอะไรก็แล้วแต่นะครับนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะทำดวงที่สงครามได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ เจนจบในการคำนวณนะวิธีการโคจรของดาวดวงฤกษ์ดวงยามนะฮะแล้วก็การคำนวณพระเคราะห์ทั้งหมดเก้าดวงนะฮะไปถึงเกตนะฮะถึงมัธยูด้วยซ้ำนะฮะ จึงสามารถที่จะ ออกมาเป็นรูปดวงนี้ได้ นั้นแล้วสมัยก่อนเนี่ยดวงสงครามเนี่ยจะมีแต่ในรั้วในวังแต่สมัยนี้เนี่ยความรู้เนี่ยออกมาสู่โรงเรียนโหรแล้วนะฮะดังนั้นแล้วคนทั่วไปก็สามารถทำได้นะบางคนก็ถามว่าแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ในวังแล้วหมายความว่าคนธรรมดามีแล้วจะสามารถมีได้ไหมก็หมายความว่า ถ้าเป็นของกษัตริย์หรือเป็นของดวงเมืองเนี่ยก็จะมีฉัตรเก้าชั้น แต่ถ้าเป็นของคนธรรมดาเนี่ยฉัตรก็จะลดลงมาเหลือแค่ห้าชั้นนะฮะและนี่คืออินทพาสบาทจันทร์นะครับที่เป็นการทดสอบดวงชะตาผูกดวงชะตาว่าก่อเรื่องอะไรมีดิถีร้ายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอดูก็จะเป็นคนรู้เองว่า คนคนนี้เสียหายเรื่องลูกเสียหายเรื่องแฟนเสียหายเรื่องการค้าเสียหายเรื่องเงินเป็นหนี้สินหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยต้องการที่จะขอให้ทำดวงสงครามเพื่อแก้แก้ดวงนะฮะแล้วก็เสริมดวงชะตาที่อ่อนแอเนี่ยเปลี่ยนดาวร้ายให้กลายเป็นดาวดีก็สามารถที่ทำได้นะครับและแล้ว ในช่วง นี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ นะพยากรณ์ประจำ ประจำเดือนนะประจำเดือนเนี่ยว่าช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนหน้าสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ คือช่วงนี้นะครับดาวเนี่ยมันจะเป็นมุมปลายหอกหมายความว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะลงอริโลกในราศีกัน ดาวมฤตยูเนี่ยมันก็จะเข้าราศีเมษ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยนะครับที่เป็นเรือน กัมมะหมายถึงว่าอาชีพการงานเนี่ยมันก็จะลงอยู่ที่ ราศี พิจิกเป็นมรณะโลกมันเลยกลายเป็นมุมปลายหอกดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าเงินฝืดนะครับค้าขายไม่ดีนะฮะ เสาเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยเนี่ยก็หมายความว่า เรื่องของอาชีพการงานต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ลาออกจากงานนะฮะก็ขอให้อดทน นะฮะว่าน้องๆบางคนเนี่ยบอกว่าอยู่ในอยู่ที่เดิมเดินทางลำบากรถติดเงินเดือนน้อยงานเยอะนะฮะอยากจะลาออกอยู่ที่ใหม่จะดีไหมนี่เป็นคำถามยอดฮิตนะฮะผมก็บอกได้เลยว่าไม่ควรลาออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมุมปลายหอกอันนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ไปถึงปีหน้า ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเหตุการณ์บ้านเมืองก็หมายความว่าใน ปลายปีหน้าเนี่ยนะฮะก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ ด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของภาวะการเงินของโลกเข้ามากระทบด้วย จะเกิดเหตุการณ์เยอะมากครับในปีหน้านะครับแต่เอาเอาแค่สามเดือนนี้ก่อนสามเดือนนี้ก็คือคนราศีมังกรเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของการเสียเงินซ่อมบ้านนะครับคนที่เกิดประมาณเดือนมกราธันวามกราเนี่ย คนราศีมังกรเนี่ยก็จะ แบบเช่นอยู่ดีๆห้องน้ำชั้นสองนะก็พังลงมาน้ำหยดลงมาฝ้าชั้นล่างพังก็ต้องซ่อมบ้านนะฮะเพราะว่าอะไรมฤตยูเข้าพันธุนั่นเองนะครับ ส่วนคนราศีกันนะครับคนราศีกันเนี่ยก็จะได้แฟนเพราะพฤหัสที่มาจากภพคู่ครองตอนนี้ทับลัคนาอยู่นะครับส่วนคนราศีพิจิกนะฮะ ตอนนี้ก็เสากุมรัก นะฮะเสากุมรักพฤหัสเนี่ยลงลาภะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยนะฮะสิ่งที่ต่างๆที่รอคอยอยู่เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสำลิดผลนะฮะ ส่วนคนราศีธนูเนี่ยพฤหัสที่เป็นดาวตัวเองเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยมันลงอริโลก พฤหัสลงอริโลกเสาร์ที่เป็นดาวการเงินงั้นคนราศีธนูเนี่ย ยังเก็บเงินไม่อยู่นะฮะยังเก็บเงินไม่อยู่ก็จะมีเกณฑ์เสียเงินนะฮะมีเกณฑ์เสียเงินญาติผู้ใหญ่ก็จะเสียในปีนี้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังมีเกณฑ์เสียเงินเหลืออยู่นะไปจนถึงนู่นเนี่ย สิงหาปีหน้านั่นเนี่ยคนราศีธนูถึงจะพ้นเคราะห์เรื่องของเงินนะฮะก็จะมีเงินเหลือเก็บขึ้นมาละนะครับ ส่วนคนราศีเมษเนี่ย มฤตยูทับลักเจ็ดปี วันที่ยี่สิบหกพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุร้ายแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้หรืออาจจะบาดเจ็บพิการได้เพราะว่ามฤตยูเสาร์ เนปจูนอาทิตย์อังคารจะไปกองอยู่ที่ราศีเมษนั้นแล้วเนี่ยถือว่าคนราศีเมษมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในปีหน้ามันว่าในปีหน้าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแล้วมฤตยูอยู่ตรงนั้นเนี่ย คนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยนะไม่ใช่วัยรุ่นนะคนอายุเยอะเนี่ยก็จะเป็นโรคหัวใจนะ อ่าหรือว่าอย่างเบาที่สุดคือมีผ่าตัดตาเจ็บตาผ่าตัดตาเปลี่ยนต้อเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนตาเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนราศีเมษ ส่วนคนราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าถามเรื่องคู่นะครับก็จะได้คู่จากต่างถิ่นแดนไกล นะฮะที่อายุมากกว่าแต่ถ้าหากว่าถามเรื่องเงินนะฮะก็ยังจะ แย่อยู่เพราะว่า ราหูเนี่ยนะครับมันเข้ามันเข้าพันธุนะฮะพันธุแล้วมันโยกมันโยกอยู่นะฮะก็ถือว่าไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่ามฤตยูเข้าราศีเมษเนี่ยมันเป็นตนุของโลกมันเป็นเรื่องของโลก เหตุการณ์บ้านเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะมามีผลกระทบจากต่างประเทศนะฮะต่างประเทศก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปนะฮะหรือว่า ตัว จีนเองก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเขาทำ คิว อี ญี่ปุ่นก็ทำ คิว อี นะฮะดอกเบี้ยติดลบ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเกิดภาวะเงินฝืดนะฮะแล้วก็เกิดภาวะ crash ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพังขึ้นมานะตลาดหุ้นล้มขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งผลผลกระทบมาจนถึงคนเอเชียด้วยก็คือประเทศไทยด้วยนะครับดังนั้นแล้วที่บอกว่าปีหน้าจะเกิดผลกระทบเนี่ยประมาณปลายปีเนี่ยหลังการเลือกตั้งก็หมายความว่าก็คือจะมีการลดค่าเงินบาทเกิดขึ้นด้วยนั้นในช่วงนี้ถึงบอกว่าห้ามลาออกนะห้ามเปลี่ยนงานมีเงินก็ให้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเจอศึกหนักในปีหน้าอีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นภายในสามเดือนนี้นะคนราศีกรกฎเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะต้องไปเรียนต่อเหมือนกันนะฮะเพื่ออะไรเพื่อบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหานะฮะเรื่องเศรษฐกิจล้มในปีหน้าเนี่ยแล้วเราเนี่ยไม่รู้จะไปทำอะไรดีก็คือให้เพิ่มวุฒินะก็คือไปเรียนต่อซะในช่วงนี้นะครับเรียนต่อ มีเกณฑ์เรียนต่อกับมีการในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนราศีกรกฎนะครับ ส่วนคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อ่าเขาเรียกว่ามฤตยูถอยเข้าถอยออกถอยออกถอยเข้านะฮะแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยก็โยกหน้าอยู่นั้นคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับถ้าพูดเรื่องเงินก็ยังไม่ดีถ้าพูดเรื่องงานก็ยังไม่ควรเปลี่ยนงานนะครับไม่ควรเปลี่ยนงานก็หมายความว่าให้ระวังแต่สุขภาพก็พอนะคนราศีสิงห์มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะเพราะเนปจูนเนี่ยก็เล็งรักอยู่พอดีนะครับนั้นเหลือคนราศีมิถุน คนราศีมิถุนเนี่ยนะครับ ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็คือมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยจะมาเล็งลักนะฮะนั้นตอนนี้เนี่ยคนราศีมิถุนเนี่ยนะครับพฤหัสเนี่ยโยกหน้าอยู่ก็ถือว่าแค่สามเดือนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงว่าจะขายที่ขายบ้านนะแค่ขายที่ขายบ้านเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ขายที่ขายบ้านก็จะได้เงินนะครับแล้วถ้าหากว่าปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย ก็ให้ระวังในเรื่องของ คู่ครองนะฮะ มันเสามันมาจากมรณะมรณะมันจะเข้าปัตตนิพอมรณะเข้าปัตตนิเนี่ยมันก็หมายความว่าคู่ครองจะเจ็บป่วยนะฮะหรือคนที่ยังไม่แต่งงานนะเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะโดนแฟนทิ้งได้อกหักได้นะครับอ่า อ่า แล้วยังเหลือราศีอะไรเหลือราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะครับก็ยังจะเจอทุกข์หนักอยู่ในสามเดือนนี้คนราศีกุมเนี่ยนะฮะเสามาจากวินาศมันลงกรรมะพอเสาลงจากวินาศลงกรรมะ สามสี่เดือนนี้นะฮะคุณก็จะเบื่อหน่ายงานมากอยากออกวันละสามเวลาแต่บอกก็ได้เลยนะครับว่าผมเตือนแล้วว่าอย่าเปลี่ยนงานอย่าลาออกนะครับ จริงอยู่นะครับถ้าเรายังงานยังดีอยู่เขาไม่เขาไม่ไม่รีไทร์เราออกไม่ไม่อะไรเนี่ยก็ให้คีปไว้เพราะว่าสถานการณ์โลกเนี่ยในเขาข้างหน้าเนี่ยนะครับจะหนักหนาสาหัสกว่าปีนี้อีก เพราะคุณถ้าคุณ ชอบเรื่องตัวเลขนะฮะที่บอกทายบ้านเลขที่ทายรถนะทะเบียนรถทะเบียนบัตรประชาชนนะฮะทายเบอร์โทรศัพท์ปีหน้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ด คุณลองรวมดูสิครับนะฮะสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยมันตกเลขสิบพอดีเป็นกำลังของดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ทรมานนะฮะและไอ้สองหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องของอกหักรักคุดผิดหวังนะฮะปีหน้าเนี่ยแม้แต่ตัวเลขเนี่ยก็ไม่เป็นมงคลปีหน้าเนี่ยดาวก็อยู่ในมุมปลายหอกนั้นแล้วเนี่ย เราเป็นแฟนคลับกันนะครับเราเป็นคนไทยเนี่ยก็คืออยู่เรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาให้เดินสายกลางกินน้อยใช้น้อยประหยัดนะฮะมีงานเนี่ยก็ตั้งใจทำงานให้ดีแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในช่วงนี้ใครมีเงินเก็บได้ก็ให้พยายามเก็บเพราะว่าอีก สองสาม ปีข้างหน้ากว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ทับกันที่ราศีมังกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับยึดมั่นคำสอนขององค์พ่อในหลวงนะครับว่าของเราเนี่ยนะต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะในอนาคตข้างหน้าถ้าคนรวยบางคนนะที่แบบชอบชอบทำเกษตรพืชไร่นะและชอบทำสวนนะ ผมเห็นด้วยเลยนะครับว่า ถ้าคุณมีที่ดินเนี่ยคุณตุนที่ดินไว้เนี่ยนะครับแล้วทำเกษตรพืชไร่เนี่ยจะดีที่สุดเลยในอนาคตข้างหน้าเพราะว่านะอ่า รอบบ้านผ่านเมืองเนี่ยนะครับเขาอิจฉาเมืองไทยมากเลยที่เมืองไทยเนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้นนะครับแล้วประเทศเราเนี่ย ทำอย่างอื่นสู้เขาไม่ได้หรอกครับไอทีเหรอสู้เขาได้ไหมนะฮะแต่อุตสาหกรรมก็สู้เขาไม่ได้แต่เราเป็นครัวโลกได้นะครับเราเป็นอาหารของเราเองเราปลูกข้าวได้เองเรามีอาหารทะเลเรามีในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวดังนั้นแล้วก็ขอให้ยึดมั่นนะฮะคำสอนนะฮะขององค์พ่อหลวงว่าให้เราอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะกินน้อยใช้น้อยนะครับใช้ประโยชน์ให้เต็มที่แล้วเราก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในโอกาสนี้ต่อไปนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะทุกคนขอให้มีความสุขครับ